นี่เห็นไหมนี่อะไรฮะ เหมียวอ่ะอืม มาใหม่เดี๋ยวเราอะฮะ ไม่ค่อยได้เจอเลย ชื่ออะไรเนี่ยหื
เรียน
นี่ก็หน้ากามีเก็บแหนอกจากแหเหมือนกัน สงสัยเขาจะไปกัดกับเจ้าจำมาแง่อะไรเนี่ย หื เด็กใหม่เหรอ
ใน
อืม
พัฒนาเป็นโตแล้วจะอยู่ได้โตเป็นเรื่อง แต่เมืองไทยเรายังไม่เรียกว่าเราโตเป็นโตอะไร โลก เมื่อเราโตไม่มีสติโตโต ความไม่ประมาทความโกรธความไม่ฟุ้งซ่าน สติโกรธโกรธ
วันนี้เรามาหาพี่เสือน้อยใช่เปล่าหื
แต่ว่ายังไม่มี แต่ก็
อืม
เวลาที่โลก มาบอกว่าเมืองไทย ถ้าเมืองเรา
ของชอบของน้องแมวเหมียวอะไรเนี่ย หื
มาเลเซียเมืองขอย้ายไป
โอ้ฟินสุด
มีสติเป็นเมืองไม่ได้
ๆถ้าไม่มีขนมมานี่คงไม่หันมามองเลยใช่ป่ะเราอ่ะหื โอ้ยดูนี่ ดูหน้าการสุดหล่อตัวนี้สิ
ถ้ามา พัฒนา
อืม
ตามแป้นนะที่เราต้องรอรำเลย เราไม่แถวที่มีขยะ เพราะคนไทยชอบกินข้าว ไม่ต้องรอ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
มียาสูบบุหรี่โยนอยู่กับข้างทาง
อ่ะ
แล้วมีอะไรจะผสมพัฒนา
อ่ะเรียนมาเรียนมาเรียนมาครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็
อืม เอ๊ะ
ต้องไม่อยู่ต่อ เวลาก็ตาม
มานะครับมานะครับ
นี้เรา
มานะครับลูก
ไม่ได้